ตั้งคณะกรรมการนะคะของศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ระบบโคกหนองนานะคะ ก็คือเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มนางรำก็กลุ่มนางรำของเราเป็นรูปแบบ ของ
การรำการรับนาคเป็นกลุ่มนางฟ้ากลุ่มตะเภาก็เลยรวมตัวกันแล้วก็มีกิจกรรมดีๆที่โคกหนองนา ก็ มาตั้งเป็นกรรมการกันค่ะ
ค่ะแล้วในเมื่อในกลุ่มนางรำอ่ะเราก็จะมีแต่ผู้หญิงนะคะแล้วก็ลองเห็นว่าน่าจะมีคณะกรรมการในส่วนอื่นนะมารวมด้วยก็คือจึงไปชวนสารวัตรกำนันเพราะเขาเป็นสารวัตรกำนันและนอกจากนั้นเขายังเป็นหมอดินประจำตำบลเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ปลูกผักการทำเนี่ยก็รวมมาแล้ว เราก็มีความคิดว่าถ้าในกลุ่มเราอ่ะ สมมติทำอะไรขึ้นมาก็น่าจะมีประชาสัมพันธ์แล้วในหมู่บ้านของเราอ่ะก็มีมัคคทายกวัดประชาสัมพันธ์วัดเราก็เลือกเข้ามารวมในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงหกแล้วก็ผู้ชายสองคนเป็นผู้อาวุโสนิดนึงจ้ะ เรื่องกฎกติกาของโคกนะคะเดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ฟังนะคะ
นั้นเป็นกรรมการอยู่ คือว่าทางกลุ่มของเราค่ะ ก็จะมีการพบปะสังสรรค์คุยกันเป็นประจำแล้ว แต่ถ้ามีเรื่องเร่งด่วนหรืองานด่วนอะไรเราก็จะเรียกกันประชุมค่ะแต่โดยโดยทั่วทั่วทั่วไปแล้วก็จะประมาณหกเดือนครั้งหนึ่งค่ะ แต่วาระการประชุมเราก็จะจดไว้ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง และในครั้งต่อไปถ้ามีการประชุมอีกเราก็จะนำวาระนั้นมาต่อเนื่องกันค่ะ
เดิมทีก็เราได้เริ่มตั้งโรงเรือนขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชน แล้วเราก็ได้ตั้ง ไอ้นี่ขึ้นมาไอ้ ช้าง แล้วก็ปุ๋ยหมัก แล้วก็ไอ้นี่ที่เพาะชำกล้าค่ะ เพื่อมาให้คนในชุมชนเข้ามาช่วยกัน ดูแล
จุลินทรีย์น้ำแดง แล้วก็เพาะพันธุ์กล้า
แผนต่อไปเราก็อยากจะแบบว่ารวมกลุ่มกับพวก พวกกลุ่ม กลุ่มของเรานะคะ เพื่อหาวิทยากรมาสอนให้การ เสริมสร้างอาชีพ อย่างเช่นสารตะกร้าหวาย สารตะกร้าเส้นพลาสติก และสารสังคม ในตำบลเรา มีกิจกรรมรวมตัวกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็จะเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่ค่ะ เข้ามาเรียนรู้การทำปุ๋ยต่างๆในบริเวณค่ะ ขั้นตอนที่สองเลยค่ะ
ค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการสมาชิกนะคะ ก็คือเราก็จะเรียกสมาชิกที่เป็นสมาชิกของกลุ่มของเราเนี่ยค่ะ เข้ามาร่วมประชุมกับคณะกรรมการนะคะ แล้วเราก็จะร่วมกำหนดวางแผนนะคะ วางหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่จะใช้ในศูนย์เรียนรู้นี้ และในส่วนของการพัฒนาศักยภาพนะคะ ก็คือว่าเราจะให้สมาชิกเนี่ยมาอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพตามฐานเรียนรู้ต่างๆจำนวนเก้าฐานที่เรามีนะคะ เพื่อทำให้สมาชิกของเราอ่ะมีความรู้เท่าเทียมกับคณะกรรมการเพื่อพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ
ค่ะเรื่องผลประโยชน์ของศูนย์เรียนรู้ก็มีก็เพื่อผลผลิตของต้นไม้เนี่ยค่ะ ออกมาเราก็ได้แบ่งปันให้คนในชุมชน ก็ยังไม่มีการซื้อยังไม่มีการขายเพราะเรายังน้อยอยู่ต้นไม้เรายังไม่ใหญ่ แล้วเราก็ได้มีการ ประสานกับเครือข่ายมาเอามือสามัคคีกันช่วยกันไอ้ห่มฟางแล้วก็ทำค้างค่ะแล้วก็ช่วยกันทำปุ๋ยหมัก ค่ะ